กับสวัสดีครับ พี่น้องท่าปลากัดทุกท่านครับผม คลิปนี้เรามาคัดปลาทำไมตาเหล่แบบนี้วะ ต้องมองตรงไหนวะ <laughs> คัดปลาอ่า black เขาเรียกอะไร black metallic gold ที่มีทั้งเขียว copper มุกกับ copper ทองมุก เขียวมุก copper มุก โอเค ตามนั้น มาดูเปอร์เซ็นต์ด้วยว่ามันลอกดีขนาดไหน เดี๋ยวกลับกันหน้ากล้องก่อน กลับไงวะ ก็ กลับหน้ากล้องก่อนครับไปครับ มามาดูเลยครับเอาดูใกล้ๆก่อนดูใกล้ๆก่อน นี่ฮะมันก็จะมีทั้งไม่ลอกเนาะนี่ ไม่ลอกที่เป็นเนื้อกาแล็กซี่เนาะอย่างที่บอกไอ้พวกนี้เราคัดทิ้งนะครับไม่ลอก แล้วก็ จะมีลอกใสแบบนี้ อันนี้ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะฮะเพราะว่ามันจะเดินสีสองรอบเลือดนี้เดินสีสองรอบ แล้วก็เป็นเขียวคอปนี่ เขียวคอปอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลอกอีกฮะ อันนี้ไม่ต้องทิ้ง แต่มันจะมีเขียวคอปที่ไม่ลอกเลยก็คือนี่ อันเนี้ยลอกฮะแต่ลอกไม่หมดก็ ไม่ต้องทิ้งไปคัดเลี้ยงรวมกัน ส่วน อันนี้ก็เหมือนกันเป็นโกเห็นไหมฮะ นี่เป็นโก เห็นไหม อ่ะเป็นโกนะฮะ โอเคแล้วก็จะมีเป็นเนี่ยเห็นไหม เป็นมุกทองไหนวะหานะฮะ เป็นมุก มุกเขียวมุกทองไง เดี๋ยวเรามาคัดดูครับว่ามันได้กี่ตัว เริ่มเลยครับ เอานี่ก่อนเลยฮะนี่มุกเขียว นี่มุกเขียวนี่หนึ่งตัว นี่ปลาสามเดือนนะฮะพอดีเลี้ยงเยอะรวมเยอะมาหน่อยมันเลยเล็กเดี๋ยวไปขุนอีกสักหน่อย นี่หนึ่งตัว นี่นะ นี่เขียวหรือทองวะ
ทอง
ทองเนาะอ่าเอ้ยนี่นี่มันมีรอบเป็นกาแล็กซี่ด้วยเห็นไหม มันมีเลือดกาแล็กซี่มันก็ต้องมีหลุดมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติฮะไล่เองต้องหลุดเอง <laughs> แล้วก็นี่นี่นี่โกโกโกตัวนี้มีแววตัวนี้มีแวว นี่มีแววฮะ เห็นชัดไหม นี่มีแววนะฮะ นี่กาแล็กซี่โกเย็ดเค <laughs> ขอโทษครับนี่ ว่าแล้วทำไมคลิปผมถึงชอบโดนแบนพูดจาไม่ไม่ค่อยเพราะเอากาแล็กซี่โกไปไหนวะเมื่อกี้ เดี๋ยวหาให้ดูเมื่อกี้เห็นเลยแดงแดงทองแดงทอง นี่ตัวไหนดีอ้าวนี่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  metallic gold metallic นี่ เราจะคัดแบบนี้นะแล้วเออจะมีอีกแบบหนึ่ง มุกสองสีมุกสองสีอ่ามุกสองสีนะ นี่มุกสองสีตัวนี้สวยนี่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  สองสีไหมใช่ตัวนี้ไหม สองสีไหม อ้าวแม่ห่าวอีกแล้วกู อ่ะเดี๋ยวหามุกสองสี ก็เดี๋ยวผมจะคัดดูครับว่าได้กี่ตัว ที่เอาไปขึ้นฟอร์มแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนคัดเสร็จแล้วถ้าดูตอนนี้ไปมันจะ ยาว เดี๋ยวเราตักไปตอนคัดเสร็จแล้วครับอ๋อมามองตรงนี้ไม่เห็นมุกนะครับมาดูครับ ค่อนข้างได้เยอะเนาะ แต่ว่าขวด มีน้อย <laughs> จำเป็นต้องใช้ขวดนี้นะฮะเพราะว่าขวดที่บ้านหมด นี่ครับดูฮะดูจำนวน นี่ โหดๆครับโหดๆ สิ้นเดือนเดี๋ยวเปิดแบ่งครับไซส์ได้แน่นอน ใครถูกใจทักมาจองก่อนได้เลยนะฮะ นี่ มุกโหดๆราคาไม่แรงหรอกครับ เนี่ย เดี๋ยวตักมาขึ้นสักตัว นี่ให้ดู มุกโหดๆนี่นะ นะ มุกแจ่มๆ เป็น metallic gold นะฮะ อันนี้ตัวเล็ก เอามา up size เป็น metallic และ gold นะมีสองสีฮะ นี่ นี่ครับได้ประมาณสัก โอ้นี่ประมาณสักหกสิบตัวได้ เปอร์เซ็นต์ในคอกค่อนข้างสูงฮะเอาไปทำต่อก็เปอร์เซ็นต์สูงอยู่ดีครับ ทำต่อสบายฮะช่วงนี้ปลาดำยังทำได้นะครับ ปลาดำกระแสยังถึงจะตกแต่ราคาก็ยังหลักร้อยนะฮะ สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยสวยๆก็พันนะครับ ยังทำได้ส่งนอกก็ยังสองร้อยสามร้อยต่อตัวนะฮะ ก็ยังทำได้ครับ ถึงราคาจะตกแต่ก็ไม่ตกเท่าปลาสายอื่นอะ ประมาณนี้ครับ แต่ผมขออนุญาตตักใส่ขวดเนาะ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยครับ จะได้ มีคลิปดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆทาสปลากัดได้รับชม ก่อนจะจากอีกอย่างนึงฮะปลาตระกูลสีพวกคอปเนี่ย พยายามเลี้ยงให้โตไวๆนะฮะ คือสามเดือนนี่ไซส์ หนึ่งจุดสอง ละ หนึ่งจุดสอง หรือสามละต้องได้ประมาณนี้ฮะเพราะว่ามันจะอยู่ในช่วงขายอยู่ในช่วงไม่เกินสี่เดือน ครับผมเกินสี่เดือนแล้วจะมา มันมันไม่แจ่มไม่แจ่มเท่าช่วงสามเดือนนะ พยายามเลี้ยงหลวมๆอ่า ครับ คลิปนี้ก็ กราบขอบคุณและสวัสดีครับ